สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูบีเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ เรายังเราอยู่ในกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ กิจกรรมเกมการศึกษานั่นเองอ่าเด็กๆคะ วันนี้เรามาในหน่วยที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆหยิบใบงานของตัวเองขึ้นมา หน่วยที่ ยี่สิบ รักโลกกันเถอะ เรื่อง เมื่อโลกร้อนขึ้น อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าโลกของเราสาเหตุของโลกร้อนขึ้น มาจากสาเหตุอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆหลายคนน่าจะรู้ค่ะว่าโลกของเราที่ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย เกิดมาเกิดมาจากสาเหตุอะไร อ่า เผาขยะนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็มีคนตัดอะไรคะต้นไม้ทำลายป่าใช่ไหมคะ และ บางที่ก็จะเป็นโรงงานปล่อยควันพิษออกจากโรงงานใช่ไหมคะ ปล่อยน้ำเสียลงคลองลงแม่น้ำ และอะไรอีกคะเด็กๆ ที่วิ่งตามถนน อ่า ควันสีดำออกจากรถนั่นเองค่ะ ก็ทำให้เกิดโลกร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เด็กๆดูสิคะว่าคุณครูมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ทำ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำสั่งกันเลยค่ะ เขาบอกว่า เด็กๆดูภาพและสนทนาถึงกิจกรรมที่ช่วยลดโลกร้อน และเขียนวงกลม ล้อมรอบคำที่ มีสระ เออ อ๋อโทษค่ะ สระเออให้ถูกต้อง อ่าเด็กๆคะสระเออมีสระเอและออ่างใช่ไหมคะเด็กๆดูสิคะข้อหนึ่ง อ่า ช่วยลด โลกร้อนเราใช้ถุงพลาสติกไหมคะเด็กๆอ่าไม่ค่ะตอนนี้เราใช้เป็นถุง ผ้านั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูสิคะว่าสระเออ อยู่ตรงไหนนะที่เราจะ วงกลมใช่ไหมคะ อ่าคุณครูจะพาอ่าน เธอใช้ถุงผ้า ใส่ของแทนถุงพลาสติก เด็กๆคะอยู่ไหนคะคำ ที่มี สระเอและออ่างใช่ไหมคะเราต้องเติม คำว่าอะไรคะเด็กๆอ่าเก่งมากค่ะ ทอเออเธอนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆวงกลมลงไปเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะอ่าถ้าเสร็จแล้วไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเด็กผู้ชายเขากำลังทำอะไรคะ ปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ อ่าดูสิคะ ฉันเจอต้นไม้ที่มีใบให้ร่มเงา อยู่ไหนคะเด็กๆสระเออ เก่งมากค่ะ จอ เออ เจอ ใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆวงกลมลงไปเลยค่ะ อ่าต่อไปข้อที่สามเด็กๆดูสิคะ ว่าเด็กผู้ชายทำอะไรคะ อ่าปิดไฟนั่นเองค่ะ เวลาเราใช้งานอะไรเสร็จแล้ว หรือออกจากห้องน้ำห้องนอนอย่างนี้ เราไม่อยู่เราก็ควรที่จะปิดไว้ใช่ไหมคะเด็กๆ ดูสิคะ ฉันเผลอเปิดไฟในห้องหลังเลิกใช้งาน อันไหนคะเด็กๆสระเออ เยี่ยมมากค่ะ ผอรอเออเผลอนั่นเองค่ะ เด็กๆวงลงไปเลยค่ะ อ่าง่ายไหมคะเด็กๆ วันนี้ง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ